เลิกไม่เลิก เป็นอีกคู่ที่ถูกโยงอยู่บ่อยๆว่าเป็นคู่รักดาราเลิกกันสำหรับคู่ของสาวพลอยเชอร์มานกับหนุ่มโต้งทูพีหลังจากที่พักหลังโมเมนต์หวานๆความคลั่งรักนั้นดูจะลดลงจากตอนแรกเพราะรูปในโซเชียลนั้นแทบจะไม่มีให้เห็น โดยล่าสุดสาวพลอยเชอร์มานได้ออกมาโพสต์ภาพควงโต้งทูพีไปดินเนอร์กันกับแคปชั่นที่เขียนไว้ว่า About last night with TWOPE แถมยังมีหนุ่มโต้งที่เข้ามาคอมเมนต์กลับด้วยว่า fun one และรูปหัวใจและตาที่ส่งยิ้มรูปหัวใจและสาวพลอยก็ตอบกลับด้วยอีโมจิส่งจุ๊บและรูปหัวใจด้วยหวานกันไปมาไม่หยุดเลยจ้า ส่วนแฟนๆที่เห็นโมเมนต์นี้ก็พากันเข้ามาคอมเมนต์เช่นโอ้ยฉันก็ลุ้นเห็นแบบนี้ก็ชื่นใจข่าวลือหรือจะสู้เรื่องจริงเป็นผู้หญิงที่ใส่เสื้อยืดก็สวยแต่งไงก็สวยแม่ลงรูปกับพ่อแย้วะโอ้ยยอยแค่นี้แรกค่ะที่หนูต้องการ love mom กับ dad นะคะ The Sweetest รอทั้งคู่หลายวันแล้ว ลงรูปคู่กันบ่อยๆนะคะชอบบกสวยหล่อน่ารักเหมาะสมกัน